มาต่อวิดีโอที่สองนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการชักนะครับ มาดูภาพด้านหน้านะครับ เมื่อเราชักขึ้นนะครับ ล็อกข้อมือ ล็อกข้อมือแล้วดึงปืนขึ้นมานะครับ ให้ล็อกมาเลยอย่าดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อย่าอ่อนเหมือนที่ผมบอกนะครับ ไม่ใช่ไม่ต้องเอียงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ล็อกหัวไหล่ไว้นะครับ ล็อกหัวไหล่ไว้ดูนะครับ ชักเห็นไหมฮะหัวไหล่จะไม่สูงขึ้นมาก ชักขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนที่สอง พอเราชักเข้ามามือซ้ายให้มารอนะครับ มือซ้ายมารอ มือซ้ายมารอนะครับ มันจะกลายเป็นรูปแบบนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้นะครับ มือขวาจับปุ๊บนะครับ จับปุ๊บชักมานะครับ นี้ พอเราชักขึ้นมามือมารอนะครับ พอจับปืนชักขึ้นมาล็อกข้อมือขึ้นมา อ้อลืมไป ทีนี้ให้ดูแนวนะครับ แต่หลังจากที่เราจับปืนชักปืนขึ้นมาแล้ว ตั้งแต่สไลด์จนถึงแขนเรานะครับ มันจะต้องเป็นแนวเดียวกันนะครับ มันจะต้องเป็นแนวตรงนะครับ ให้เป็นแนวตรงนะครับ อย่าบิด อย่าเอียง อย่าจับไม่เข้า จับไม่ได้นะครับ ต้องชักขึ้นมาแล้วให้มันเป็นแนวแนวตรงกันนะครับ นี้ ชักมือมารอนะครับ ชักปืนขึ้นมามือมารอกริปให้สูงนะครับ หลังจากนั้น ใช้นิ้วชี้นะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับ แตะเข้าไปที่โก่งไกนะครับ ทำไมถึงแตะไปที่โก่งไก เพราะว่ามันจะทำให้ นิ้วเนี่ยช่วยเป็น guideline guideline นะครับ แตะเข้าไปโก่งไกเพื่อที่จะบิด นะครับ แตะแล้วก็บิดนะครับ เพื่อที่ให้เป็น guideline ให้ตำแหน่งถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ ร่องมือของปืนก๊อก ก๊อกนะครับ เราจะมีร่องตรงนี้นะครับ ให้ใช้สันมือตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปที่ร่องนะครับ หลังจากที่เราขึ้นมา ดันเข้าไปที่ร่อง หัวแม่มือ แนบตรงคู่ขนานไปนะครับ กดไปที่สไลด์ตัวล่างไอ้ตัวโครงปืนด้านล่างนะครับ นะครับ มันจะกลายเป็นนี้ แตะปุ๊บ ตำแหน่งเข้าปุ๊บนะครับ หัวแม่มือแตะที่ตัวโครงปืนด้านล่างครับ ทั้งสี่นิ้วประกบเข้ามานะครับ ประกบเข้ามาด้านนี้นะครับ แตะปุ๊บบิด ทั้งสี่นิ้วประกบเข้ามาบีบนะครับ ล็อกด้านนี้มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ หัวแม่มือนี่ประกบกันให้แน่นนะครับ เนี่ย นะครับ แตะ แตะปุ๊บบิด เข้า แตะบิด เข้านะครับ ประกบนี้ให้แน่น อันนี้กดสไลด์ไว้นะครับ ใช้หัวแม่มือนะครับ ดันไปที่โครงปืนเพราะอะไรนะครับ ให้แนบกับที่สไลด์อย่างนี้ให้แนบกับโครงปืนนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ชักปืนขึ้นมา นิ้วแตะนิ้วมือเรามารออยู่แล้วนะครับ นิ้วแตะบิด นะครับ แทงออกไปนะครับ ชักปืน ชักปืนขึ้นมานิ้วแตะบิด บิดดันออกไปนะครับ ชักปืนขึ้นมานิ้วแตะบิด ดันออกไปนะครับ ชักปืนขึ้นมาแตะบิดดันออกไปนะครับ ดูนะครับดูด้านข้างนะครับ แตะ แตะบิดปุ๊บ ดันออกไป นะครับ ชักขึ้นมา แตะบิด ดันออกไปนะครับนี่นะครับ ดูให้ดีนะครับชัดๆนะฮะ หัวแม่มือซ้ายนะครับ กดไปที่โครงปืนด้านล่างนะครับ ขนานกับสไลด์นะครับ หัวมือด้านขวาประกบลงไปให้แน่นนะครับ ประกบกันให้แน่นนะครับแน่นครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับดูด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ โอเค ต่อวิดีโอหน้านะครับ